อัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ช่องของเรามีการอัปเดตข่าวในช่วงเช้าด้วยในช่องของ POPOB Channel IT ในเวลา 8:30 น.ในทุกๆวันครับใครที่ยังไม่ได้รับชมข่าวเช้านะครับสามารถไปรับชมได้แล้วที่ช่องนั้นครับมาที่ข่าวเย็นวันนี้ดีกว่าเรามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Moto G8 Power Lite นะครับมีการเปิดตัวราคาในประเทศไทยแล้วแหละอยู่ที่ 3,990 บาท กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้องหลัง 3 ตัว RAM 4 GB และบอดี้ฝาหลังไล่เฉดสีกันน้ำได้หน่อยหนึ่งด้วยนะล่าสุดทาง Motorola ประเทศไทยได้มีการประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องเล็กในตระกูล G Series ของเขาในชื่อว่า Moto G8 Power Lite ในราคาทางการอยู่ที่ 3,990 บาท โดยจะมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว Motorola G8 Power Lite เด่นที่แบตเตอรี่ครับ 5,000 มิลลิแอมป์บนการดีไซน์จอไร้ขอบที่มีติ่งทรงหยดน้ำครับที่เรียกว่า Max Vision Display พร้อมกับฝาหลังไล่เฉดสีคุณสมบัติกันน้ำกระเซ็นมีกล้องหลัง 3 ตัวครับเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 16 ล้านพิกเซล ยังมาพร้อมกับเลนส์ macro แล้วก็ depth sensor แสดงว่ามือถือรุ่นนี้ถ่ายภาพมุมกว้างไม่ได้นะไม่มี ultra wide มาให้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมครับหน้าจอ 6.5 นิ้ว HD+ 269 ppi ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio P35 CPU เป็น IMG Power VR GE 8320 RAM 4 GB ROM 64 เพิ่ม Micro SD card นะครับ 256 GB กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รองรับการชาร์จ 5V 2A หรือ 10 วัตต์ครับ มาพร้อมกับ Android 9 Android Pie เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า พอร์ตการเชื่อมต่อแบบเก่าครับ Micro USB ลำโพงก็อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้ตัวเครื่องด้วย Moto G8 Power Lite เปิดราคาในประเทศไทยอยู่ที่ 3,990 บาทครับ กับ 2 สีคือสีน้ำเงิน Royal Blue และสีฟ้า Arctic Blue นะครับ พร้อมกับวางจำหน่ายแล้วในวันนี้นะครับที่ True Shop ทุกสาขาเลย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,290 บาท เมื่อสมัครใช้งานแพ็กเกจรายเดือนตามเงื่อนไขครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้ววางขายในประเทศไทยแล้ว แต่ถ้าใครไม่ต้องการซื้อแบบสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะครับ ก็ซื้อเครื่องได้เลยที่ 3,990 บาทนั่นเอง
Hello Moto.
มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ Xiaomi มีการเผยข้อมูลฟีเจอร์ใหม่ๆของตัว Mi Band 5 คาดว่าจะเปิดราคาไม่เกิน 800 บาท ก่อนหน้านี้ Xiaomi ได้ประกาศการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยครับสำหรับ Accessory Mi Band 5 Smart Band นะครับสายสุขภาพซีรีส์ยอดนิยมของ Xiaomi ครับซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจของตัว Mi Band รุ่นนี้ออกมาครับอันดับแรกก็คือโหมดการออกกำลังกายถึง 11 แบบเซ็นเซอร์การวัดออกซิเจนในเลือดครับตรวจจับความเครียดได้ด้วยและยังรองรับดูแลในเรื่องของสายสุขภาพนะครับคนที่รักการออกกำลังกายได้ครบวงจรเลยทีเดียวมองเผินๆจากภายนอกของ Mi Band 5 ดูรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับรุ่นก่อนๆหน้านี้แหละโดย Mi Band 5 จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ที่ใหญ่เพียงแค่ 1.2 นิ้ว พร้อมขอบจอที่บางลงกว่าเดิม ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าจะมีปุ่มสัมผัสนะครับอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอด้วย และสำหรับผู้ใช้งานสายสุขภาพก็เตรียมเฮกันได้ครับ เพราะว่าเจ้าตัว Mi Band 5 ตัวนี้จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ทั้ง SpO2 ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจความหนาแน่นของออกซิเจนในเลือด และยังเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเครียด และการหายใจของผู้ใส่อีกด้วย ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจของ Mi Band 5 ก็คือการออกกำลังกายครับที่รองรับโหมดในการออกกำลังกายถึง 11 โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำวิ่งลู่ปั่นจักรยาน ยกเวท นอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลมาอีกด้วยว่าตัว Mi Band 5 ตัวนี้จะรองรับการควบคุมกล้องด้วยมือถือได้ด้วยพูดง่ายๆคือกดชัตเตอร์จากระยะไกลได้นั่นแหละ Mi Band 5 จะเปิดตัวนะครับในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ โดยมีการคาดการณ์ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 175 หยวน หรือประมาณ 774 บาท และจะมีให้เลือกทั้งหมดถึง 4 สีด้วยกัน ได้แก่สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีดำครับ และจะมีรุ่น global ที่วางขายนอกประเทศจีนอีกด้วย เพราะนั้นใครที่สนใจ Mi Band อยู่แล้ว ก็เตรียมเก็บเงินได้เลยนะครับ ถ้าเข้าไทยเมื่อไหร่ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนนี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสายกิมิวขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย